สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะธนะเพชรยนต์เลยวันนี้นะครับ อยู่กับช่องทีเด็ดเก๋งมือสองนะครับพี่ๆวันนี้มีเจ้าแจ๊สคันนี้มานำเสนอพี่ๆเลยนะเดี๋ยวมาดูใบสองบอลก่อนเลยนะครับพี่ๆแจ๊สคันนี้นะเป็นปี 2018 ราคา 479 นะพี่ 479,000ผ่อนอยู่ 8,000 บาท ในใบสคบ59,900 นะพี่ตอนนี้อยู่ 60,000ถ้วนๆเลยนะท่านใดสนใจนะครับพี่ผ่อนอยู่ 8,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะครับ ชนป้ายแดงผ่อนถูกๆแบบนี้ โทรเข้ามาผมได้เลยนะพี่ เบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้แล้วข้างล่างนะ มาเริ่มชมมาเลยนะพี่ 479,000 บาท มาดูเลยสภาพผิวพรรณด้านหน้านะพี่ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ตัวไฟได้เป็นไฟฮาโลเจนพี่นะ ไฟเลี้ยวก็เป็นฮาโลเจน สภาพผมบอกเลยว่าคู่ควร 60,000 นะพี่ ไม่มีรอยช้ำเลยนะ ตัวไฟสะอาดสะอ้านเลย เดี๋ยวขัดให้เนี่ยเหมือนไฟป้ายแดงเลยนะพี่ กระจังหน้า1ขีดโครเมียม Honda ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยพี่ยังอยู่นะ แบบนี้เลยทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมครับ เนี่ยโฉมหน้าเนี่ยให้ความหล่อมากและตัวไฟตัดหมอกเนี่ย body เป็นสีเทาๆทองๆนะพี่นะ แบบนี้เลยและมีสกินเป็นโครเมียมแบบนี้ ให้ความรู้สึกวัยรุ่นสุดๆนะพี่ๆครับ ใครสนใจนะครับพี่ๆติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ มาด้านข้างต่อนะครับผม มารีวิวแบบฉบับด่วนให้ดูนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า ตัวกระจกนะพี่ทุกบานเนี่ยเห็นไหมครับเป็นกระจก Honda แท้อย่างนี้เลยนะครับพี่และติดฟิล์มเซรามิกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่อาจจะบางหน่อยนะ เป็นฟิล์ม 20 น่าจะได้นะ ตรงนี้แต่ได้ของแท้แน่นอนสำหรับท่านใดที่สนใจในของแท้ มาจัดกันได้เลยนะครับพี่ๆเนาะคันนี้เลย ได้ไฟเลี้ยวด้วยนะครับด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสภาพเดิมนะ ไฟตัดเขาเรียกกระจกไฟฟ้าท่านผู้ชมขออภัยครับไฟฟ้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่เนาะ สภาพตามนี้เลยเนาะหาไม่ได้แล้วแบบนี้แล้วตัวนี้เลยนะนี่แม็กแท้นะครับนะถ้าจากที่ผมเดานะพี่น่าจะแม็ก Japan แท้แต่อาจจะไม่แท้ก็ได้ ท่านใดสนใจในตัวแม็กก็ติดต่อเข้ามาผมได้เลย ได้ยางโตโย ได้เป็นยางปี 11 ยางขอบ 15 ด้วยนะครับพี่ๆใครสนใจติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับ สภาพสวยงามตามท้องเรื่องนะพี่คิ้วกันศาสตร์เจสแท้แน่นอน ทุกอัน body เนี่ยเดิมๆเลยกระเถิบมาด้านหลังเนี่ยพี่ๆครับต้องบอกว่าอันนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้านหน่อยเนาะปกติรุ่นนี้จะไม่มีตัวตูดเป็ดมาให้นะพี่ๆอันนี้ได้ตูดเป็ดมาด้วยนะตัวนี้จะเป็นเสาธรรมดานะ แต่เขาเปลี่ยนมาเป็นครีบฉลามแล้วด้วยพี่ คุ้มนะจบเลยคันนี้ต้องบอกว่าสวยไอวิดยูเซนเซอร์2ตัวพี่ สภาพ body เนี่ยต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมแล้วปรับสภาพให้เรียบร้อยเนาะไม่ถูกใจตรงไหนพี่ๆโทรเข้ามาหาผมเลยนะแบบน้องพี่อยากได้คันนี้แต่คันนี้มีตำหนิตรงนั้นตรงนี้บอกผมพี่เดี๋ยวจัดให้นะครับจะเปิดให้ดูพี่นะ อ่ะ ปุ๊บ พี่นะเปิดมาโช้คเงียบๆเลยพี่โช้คเดิมๆไม่มีปัญหาการใช้งานนะครับประมาณนี้ เถิบลงมาด้านล่างนะพี่เม็ดอาร์คตะเข็บเนี่ยต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะไม่สามารถทำได้นะครับต้องมาจากโรงงานเลยนะตะเข็บเนี่ยผมลูบแล้วนะพี่ ไม่เขาเรียกไม่สากมือนะพี่เดิมๆนะ body เดิมๆไม่ได้เก็บ body มาเลยนะครับไม่มีประสบอุบัติเหตุไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สายซิ่งไปชนชาวบ้านแล้วเอามาขายนะครับไม่ใช่เลยนะคันนี้แบบนี้เลยพี่ ผ่อนอยู่ 8,000 พี่นะเห็นผมบอก 8,000 เป็นไงพี่ 8,000 ไม่เอี่ยมนะถาดรองแก๊สนะพี่ไม่เอี่ยมเลย นี่อุปกรณ์ครบนะพี่ที่แม่ลงแม่แรงที่สูบลมมี ทุกอย่างครบนะท้ายรถเนี่ย แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับพี่นะ แบบนี้เลยนะครับพี่ตัวท่อเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะบานๆดังๆทุ้มๆแบบนี้เลยเล้าใจนะพี่เบิ้ลทีนี่ วัยรุ่นจี๊ดเลยนะผมบอกเลยนะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวท่อของเขานะครับพี่ก็เดี๋ยวมาดู body ในรถกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนเลยพี่ พิเศษเลยเพราะว่าผมไปขโมยช่างมาถ่ายเพราะว่าเหตุผลนี้เลยนะพี่ตัว body เนี่ยช่างแกไม่ได้เอาไปทำอะไรนะพี่แกเอาไปถอดขัดเวกให้นะพี่ให้ตัว body คอนโซลเนี่ยมันใหม่ๆนะก็จะให้เห็นว่าแบบเนี่ยพี่เห็นไหมครับ Honda แท้ตะเข็บรูคมๆแบบนี้เลยเม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้เลยพี่ไม่สามารถทำได้นะพี่เราไม่ได้เก็บงานนะอันนี้เอาไปขัดจริงๆนะครับอยากให้ดูเลยเป็นไฮไลท์ของผมนะวันนี้ไปขโมยช่างมาแบบช่างบ่นเลยพี่กำลังทำเนาะเราก็ไปขโมยมาถ่ายได้เนาะแบบนี้เลยนะครับก็แต่ผิวพรรณเบาะเนี่ยไม่ว่าจะหน้าหลังนะพี่ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะเบาะผ้ามีลาย Kevlar ให้แบบนี้เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะว่า สะดวกสบายหรือไม่นะครับพี่ๆนะ แบบนี้เลยครับพี่เร้าใจกันอย่างแน่นอนตัวพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัย3ก้านเรียบร้อยแล้วมี multifunction ให้ครบเลยนะแบบนี้เลยเลขไมล์จริงนะ60,000นะครับพี่แบบนี้เลย60,000โลประมาณนี้นะปัดหน้าจอมีปัญหาจอ Android 11 นิ้วเปลี่ยนมาให้แล้วพี่แค่ต่อ เขาเรียก Wi-Fi ให้เขารองรับ เปิด map ได้บลูทูธได้วิทยุได้นะพี่แบบนี้ถามว่าแอร์เป็นอะไรนะครับพี่แอร์ manual นะพี่แต่ขอโทษทีนะครับ auto ก็ต้องกดเหมือนกันนะพี่ใช้มือเหมือนกันเลยนะครับผมต้องบอกว่าคุ้มอยู่แล้วนะพี่คันนี้เนี่ยนั่งสะดวกสบายกระชับเลยนะพี่ตัวเบาะเนี่ยแบบนี้เลย body position เนี่ยดีนะพี่เวลานั่งแล้ว position ด้านหน้าเนี่ยโอเคนะคันนี้ต้องบอกว่าสนใจติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับพี่คันนี้ผ่อนอยู่ 8,000 นะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59 เท่านั้นเองพี่พี่จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะครับผมอ้าว ฮะกดผิดนะครับขออภัยครับลูกค้า เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ เปิดมาให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆวันนี้ อ่ะมาดูกันได้เลยนะครับพี่เนาะให้ดู เปิดมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ห้องเครื่องพี่พิจารณาดูจากตานะ เครื่องยนต์1,500รองรับ 9195 นะ E10 สภาพ body นะ ทุกอย่างเนี่ยมีสีแต้มนะ body เนี่ยเดิมๆหมดเลย พี่ดูได้เลยว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงไหนตรงเนี้ยตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่นะเดิมๆหมดเลย อยากให้พี่ๆดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ โดยรวมประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่แบบสงสัย หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมในตัวรถนะพี่ ก็ติดต่อเข้ามาผมได้เลย add ไลน์เข้ามาได้เลยจากเบอร์ที่อยู่หรือบาร์โค้ดที่ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปแบบชัดๆนะ หรือให้ผมรีวิวให้แบบละเอียดก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้รอพี่อยู่นะครับ 8,000 บาท ผมบอกเลยว่า 8,000 บาทต่างจังหวัดออกได้สบายนะพี่ พนักงานเงินเดือน ทำงานแค่3เดือนออกได้ไหมออกได้นะครับ เงินเดือน15,000ออกได้แน่นอน ก็มีรถสไลด์มาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มารับชมคลิปดีๆ แบบนี้กันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ